พี่น้องเอ๋ย คาดสิได้บินมาคือนกเจ๊า คาดสิบ่ได้บินเจ้ยเจิดหนี คาดสิได้ไหลมาอ่องหลอง คาดสิบ่ได้ไหลน้ำล่องไป พี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลค่ะพี่น้อง กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้อง สรุปโค้งสุดท้ายมาแล้วพี่น้องจ๋า มาครบทุกแนวทางเลยค่ะ ธูปสูตรฟันวิ่งเนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์น็อตตี้เพิ่นบ่สบายบ่ว่างมาไลฟ์บอกเนาะค่ะ แอดก็เอามาจากในกลุ่มมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ แนวทางของแม่นิดหน่อยพารวยเนาะค่ะ อาจารย์นรากิจ อีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะ คัดมาเน้นๆ สรุปโค้งสุดท้ายก่อนที่สิส่งการบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปเบิ่งแนวทางงวดนี้กันเลยค่ะ เฮามาประเดิมแนวทางแรก แนวทางของแม่นิดหน่อยพารวยเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นออมสินเนาะค่ะ 362 หรือสิเอามาไทยก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ตัดเล่นได้เลย รัฐบาลไทยเลขฝันเนาะค่ะ 871 สูตร 057 เนาะค่ะพี่น้อง คันมักคันชื่นชอบก็อย่าลืมเอาแนวทางไปส่งการบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิได้รอรับเงินเนาะค่ะ ไปตามต่อกันที่เลขผู้ใหญ่ใจดีของหมอเดามิตจูเนาะค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัวค่ะ 309 ตัดเล่นได้เนาะค่ะพี่น้อง 2 ตัวค่ะ 71 ล่างและบนเนาะค่ะพี่น้อง ทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีหลุดมีเข้าค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางรับชมให้เพลิดเพลินหัวใจ เพราะว่าเฮามักตัวเลขนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เฮาไปต่อกันที่แนวทางของอาจารย์นรากิจเนาะค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัวค่ะ 307 879 770 561 567 719 เน้นๆ ที่ 307 770 567 เน้น 3 หางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่อชุด 2 ตัวเพิ่นเลยค่ะ ชุด 2 ตัวค่ะ ฟันที่ 7 เนาะค่ะ บนค่ะ 78 67 37 79 เน้นๆ ที่ 37 และ 79 ส่วนตัวเลข 79 น่าสิปิดลับแล้วเนาะค่ะพี่น้อง 37 ยังทางสะดวกอยู่ค่ะพี่น้อง ล่างค่ะ 7 79 61 เน้นๆที่ 07 เนาะค่ะ กะคันมักคันชื่นชอบกะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ มื้ออื่นกะเป็นมื้อเฮงแล้วค่ะ ไปต่อกันที่เลขธูปของอาจารย์นรากิจเนาะค่ะพี่น้อง เลขธูปเพิ่นจุดได้ 279 เนาะค่ะ 79 กะคือสิอั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ กะมาตัดเล่น 27 29 เนาะค่ะ ออกแล้วออกอีกได้เด้อค่ะพี่น้องคะ อย่าคิดว่าเลขออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ออกแล้วออกอีกค่ะพี่น้อง คือ 38 นะคะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กอเกียงเนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เดือน 2 65 ค่ะ วิ่งที่ 7 รูดที่ 7 ค่ะ แนวทางชุด 2 โตเพิ่นค่ะพี่น้องคะ 70 72 74 71 73 76 79 75 เนาะค่ะ เน้นๆ 3 หางค่ะ 70 71 และ 75 ค่ะ 3 ตัวเม็ดเดียวค่ะ 571 ค่ะ กะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ เอามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของอาจารย์น็อตตี้เพิ่นบ่ว่างมาไลฟ์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะอาจารย์ป่วยเนาะค่ะ ท้องเสียในบ้าน 7 คนค่ะพี่น้องคะ กะขอให้อาจารย์หายไวๆเนาะค่ะพี่น้อง แอดกะเอาแนวทางมาจากในกลุ่มมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮามาเริ่มที่แนวทางออมสินเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ออมสินให้รูดที่ 8 เนาะค่ะ ฟันเน้นๆ 87 78 ค่ะ ชุดเต็มค่ะ 87 89 80 85 88 82 ค่ะ 3 ตัว 879 870 875 ค่ะ แนวทางออมสินของอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันรัฐบาลไทยของเพิ่นค่ะ ไปต่อกันที่รัฐบาลไทยตำหนักปู่ใหญ่เนาะค่ะ รัฐบาลไทยวิ่งที่ 8 ค่ะ ฟันเน้นๆเม็ดเดียว 87 78 เนาะค่ะ แนวทางนี้ก็คือสิดังเนาะค่ะ สำหรับไปชนกับแม่น้ำหนึ่ง แล้วก็แนวทางของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นค่ะ 87 82 72 83 85 86 ค่ะ แนวทางที่ยังทางสะดวกก็คือ 82 72 เนาะค่ะ แล้วก็แนวทาง 86 ค่ะ อีก 3 หางน่าสิเป็นเลขดังของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อที่ชุด 3 โตค่ะ 872 873 875 ค่ะ เฮามาตามต่อกันที่เลขธูปปู่เนาะค่ะ สามารถจัดได้ทั้งออมสินและรัฐบาลเนาะค่ะ เลขธูปปู่อาจารย์น็อตตี้จุดได้ค่ะ 738 เนาะค่ะพี่น้อง กะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ กะสามารถตัดเล่นเองได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางกะคือสิฮู้อยู่เนาะค่ะ 73 37 ยังทางสะดวกค่ะ 38 กะชนเลขดังเนาะค่ะ 78 กะชนเลขดัง ทางสะดวกแค่ 37 73 ค่ะพี่น้องค่ะ เฮามารวมเลขคนดังออนไลน์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 2 65 ค่ะ ตัวเลขที่มาแรงอันดับ 1 ค่ะ เจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะ เป็นไผไปบ่ได้ค่ะ 483 83 81 87 และ 89 ค่ะ กะเบิ่งแนวทางเอาเนาะค่ะ ของเพิ่นแตกล่างแตกบน งวดนี้บ่ต้องเว้าถึงค่ะพี่น้อง ปล่อยมาได้ครึ่งชั่วโมงกะปิดรับเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตามต่ออันดับ 2 ค่ะ แม่น้ำหนึ่ง 708 08 07 และ 87 ค่ะ ตามต่ออันดับ 3 เจ๊นุกบารมีมหาเฮงเนาะค่ะ ชุด 3 ตัว 714 715 193 2 ตัวค่ะ 25 26 27 และ 28 เนาะค่ะ แนวทางเพิ่นก็ยังพอหาซื้อได้เนาะค่ะ รอสายด่วนของเพิ่นมื้ออื่นเนาะค่ะ ประมาณ 10 โมงครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลขของเณรน้อยเนาะค่ะ ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นก็มาแรงค่ะ 593 930 93 30 08 ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของปู่คำแสนเนาะค่ะ แนวทางของปู่กะสุดปังมาแรงคือกันค่ะพี่น้องคะ 975 90 ค่ะ แนวทางบ่ตรงกันกับของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็สามารถตามได้เนาะค่ะ ซื้อได้เนาะค่ะ แนวทางยังทางสะดวกอยู่เนาะค่ะ ตามต่อกันที่อาจารย์ดุยพลันค่ะ 70 78 และ 90 ค่ะ แนวทางของอาจารย์ดุยพลันกะยังทางสะดวกอยู่สองหางค่ะพี่น้องคะ มักหางใดกะหาซื้อหาตำกันเลยค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้รวยค่ะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่อาจารย์อาร์มี่เนาะค่ะ คนชอบคำนวณค่ะ เด่นที่ 3 รองที่ 9 ค่ะ 73 93 91 97 ค่ะ ฟันเน้นๆ 53 อัดหนักๆ 83 ค่ะ ชุด 3 ตัว 397 583 953 เนาะค่ะพี่น้อง แอดกะขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะ เฮากะมาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่ามื้ออื่นบ่าย 3 โมงครึ่ง ตัวเลขตัวใดของอาจารย์ท่านใดสิเป็นผู้ชนะการประกวดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะ ขอบคุณที่มารับชมแนวทางของช่องลัดดาชาแนลเนาะค่ะ ท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆ ปังๆ รับเงินกันเต็มกระเป๋าในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ แล้วพบกันใหม่งวดต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ